นกครับผม
หลานสาวคนสวยของป้าเหมย อาโยกไว้ลูก
เสียแรงที่น้องได้รอพอสิ้นวันก็เงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานวมอ่อนหมอนข้างวางเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แน่พะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจคอยดังสุดเศร้าโศกา กับน้อยวาสนา กับน้อยวาสนามันแจ้กูราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแวน แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาคอยแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าสู่ชีบอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นเขาต้มเก่งหลายต้มโหลดอายมันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาอย่ามาขอมามันและแห้งตั้งท่ามันในดินและฟ้าขอแล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเรือแต่ไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเออ เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาก็แล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยสาวแรงเป็นหยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแด่ผู้ชายทุกรายจะสู่สีบอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโหลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอาอย่ามาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าขอแล้วไม่เฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเรือแต่ไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่
เอารอเบี้ยพี่เผลอครับอาจารย์ครับภาพพระเอกไม่มาฝากซื้อเสียงครับพี่น้องน้องดนธนดลเสียงพี่หงครับผม มายายสามา พาลูกไส้ลามาฝากซื้อเสียงกับพี่กับน้องครับ
ก่อนค่ะ เอาลูกสาวหลานไหม ขอบ้านได้หลาเตี๋ย
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ฝากเนื้อฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง ในเด้อจ้า
พอกำลังหัดไหเบาพี่น้องบอกว่าท่านเก่งปันใดดอกนะครับผม